ค่ะซึ่งที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย 2 วันที่ผ่านมา แม้จะมีฝนตกก็ทำให้ฝุ่นควันลดลงนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเกินมาตรฐานต่อเนื่องในหลายวัน คุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย คุณโกวิทคะ
คุณจีรชตาคุณอนุชาครับสาเหตุสำคัญมาจากฝุ่นควันที่ข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับขณะเดียวกันที่ประเทศเพื่อนบ้านเองก็ยังมีจุดความร้อนแล้วก็ไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ นี่คือภาพมุมสูงที่วัดพระธาตุดอยเวาที่อยู่ติดพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมืองแม่สายกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาทั้งสองเมืองถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน แม้อำเภอแม่สายวันนี้นะครับจะมีฝนตกแต่ค่าฝุ่น PM 2.5 ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพเมื่อช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาข้อมูลจากแอปพลิเคชัน Air for Thai วัดค่าได้ 114 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ฝุ่นที่สะสมกระทบต่อสุขภาพหลายวันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนการใช้ชีวิตโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานในพื้นที่โล่งแจ้ง
ก็นิดหน่อยอะเนาะ แต่ให้กันทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้
แล้วมีหน้ากาก N95 ไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่แม็กนี่อย่างเดียว
ที่ป้องกัน
ค่ะ
ปีนี้ควันเยอะกว่าทุกปีไหมหรือว่าถ้าเทียบกับ
มันก็มีทุกปีอะค่ะ ถ้าหน้านี้จะมีทุกปี มันก็ไม่มาจากบ้านเราเนาะ มาจากที่อื่น
อำเภอแม่สายเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของประเทศมีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาลักษณะภูมิประเทศเป็นช่องเขาและเป็นจุดรับลมจากแอ่งที่ราบเชียงรายต่อเนื่องถึงรัฐฉานและสปป.ลาวจึงทำให้อำเภอแม่สายต้องเผชิญฝุ่นควันข้ามแดนทุกปี ชาวอำเภอแม่สายบอกว่าแม้ที่ผ่านมาปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนจะถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแต่การแก้ปัญหาก็มีการเพียงเจรจาพูดคุยระดับท้องถิ่นปัญหาไม่ถูกแก้อย่างจริงจังจึงกลายเป็นปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนกระทบต่อสุขภาพทุกปี
เดือนนี้ถึง มีนาเมษาเนี่ยมันจะมีหมอกควันทุกปีนะครับผม มีอย่างนี้ทุกปี
หลายปียังครับ
โอ้หลายปีแล้วครับ3 ปี 5 ปีแล้วครับผม
ที่เป็นหนักๆ
ก็เป็นอย่างนี้ทุกปี
แล้วลุงได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างครับ
ก็แสบตาหายใจติดขัดหน่อย มันต้องใส่หน้ากากถ้าไม่ใส่หน้ากากมันเหม็นนะผมเหม็นควันไฟ
ส่วนการแก้ปัญหาในพื้นที่เบื้องต้นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่เด็กหญิงมีครรภ์นะครับผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดรวมถึงผู้ป่วยที่มีโรคทางเดินระบบหายใจแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการงดออกกำลังกายแล้วก็ทำกิจกรรมในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ ขณะพื้นที่อำเภอแม่สายด้านหลังของผมนะครับก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีฝุ่นควันที่ปกคลุมอยู่ในพื้นที่ขณะเดียวกันที่อำเภอแม่สายมีฝนตกลงมาแต่เป็นฝนลักษณะปล่อยๆไม่หนักนี่คือทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ ยังคงมีสะสมอย่างต่อเนื่องหากไม่มีฝนตกลงมาปานกลางถึงหนักในพื้นที่อำเภอแม่สายรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับฝุ่นควันข้ามแดนก็จะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดเชียงรายและชาวอำเภอแม่สายอย่างต่อเนื่องครับนี่คือบรรยากาศที่อำเภอแม่สายครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะ